สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะจ้ากะสิมาปั้นข้าวเหนียวทอดสู่กิน นี่เอาข้าวเหนียวปั้นเป็นปั้นเป็นปั้นแบบนี้ เฮาปั้นเป็นปั้นส่ำนี้เนาะจ้าเฮาเอาลงไปทอด ทอดพอให้เข้าอีกด้านทั้งสองด้านของเฮาเนี่ยพอกำกำส่ำนี้จ้ะนี่ก็ได้ที่เนาะแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเฮาก็สิเอามาชุบไข่ ไข่นี่ก็เฮาก็ต้องปรุงรสปรุงรสของเฮาก็สิมี อันนี้จ้ะ ไข่นี่เฮาก็สิมี ซอสมีน้ำตาลแล้วก็เครื่องปรุงรสปรุงให้แซ่บแล้วเฮาก็เอามาคลุกพอทอดให้มันกำๆแล้วเฮาก็มาคลุกแบบนี้ แล้วเฮาก็สิเอาลงไปทอด รับรองเลยค่ะ นอกจากว่าเฮาสิเอาจี่แล้วเนาะเฮาก็มาปั้นทอดแซ่บได้คือกัน เฮ็ดกินได้ง่ายๆเลยจ้ะข้าวเหนียวปั้นทอด ขั้นตอนหรือว่าวิธีการก็บ่ได้ยาก เฮาก็ต้องไฟแรงจักหน่อยเพราะว่ามันจั่งสิบ่อมน้ำมัน นี่ส่ำนี้ก็ได้ที่กันเลย นี่จ้าข้าวเหนียวปั้นทอด สูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง ปั้นข้าวเหนียวแล้วเราก็เอามาชุบไข่แล้วก็เอาลงไปทอดนะจ้าแต่ว่าก่อนสิเอามาชุบไข่นี่คือเราก็สิทอดให้มันกามซะก่อนแล้วเราก็ยังสิเอามาชุบไข่แล้วก็เอาลงไปทอดอีกเทื่อนึงซ้ำนี่ค่ะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันได้เลย นี่เด้อจ้าข้าวเหนียวปั้นทอดข้างในมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รับรองค่ะข้างนอกเนี่ยจะกรอบข้างในก็จะนุ่มแล้วเครื่องปรุงที่เราปรุงลงในไข่เนี่ยก็คือจะเข้ากันกับข้าวเหนียวรับรองแซ่บมาก กรอบค่ะ เนื้อในของข้าวเหนียวปั้นทอด แบบนี้เลยค่ะ กรอบนุ่ม ได้รสชาติ อร่อย เป็นอาหารว่างก็ได้กินเล่นก็ได้ กินเป็นแล้วคาบเลยก็ได้จ้านี่ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งค่ะง่ายๆ แซ่บด้วย ลองเบิ่งนะจ้านี่ ข้าวเหนียวปั้นทอดสูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง รับรองความแซ่บ